หยิบท็อปก่อน
อุ้ย
เดี๋ยว
แล้วฉันเลือกอะไรได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป๊อปปี้ เดี๋ยวนะป๊อปปี้หาย อ๋อ แก๊ป
มันกดมาแบบ อือหืออะไรมันจะขนาดนั้น รีบร้อนอ่ะคนเรา ประจักษ์โอป่าซะเลยนี่ อืม เอ็กโคดีไหม พิงอยากเห็นตัวอะไรปะ
ป่า
อืม
อยากเห็น อยากเห็นยาโอะ ป่า
ได้
ชึบ
Death is like the wind,
ชึบจัดลูน
Always by my side
always by my side. I light the way to your darkness.
โอ้ยอยากสึโอป่าไม่ได้กดมานานละ ขอสักเกมแล้วกัน มา อืม
อัพอะไรอ่ะ
ป๊อปปี้เหรอ อัพคิวก่อนก็ได้ เจอแก๊งแพง เจอแก๊งแพงพยายามปาโล่ใส่ก็เกินพอละ หายป่า หายวัดป่า
โมเดลมัน น่ารักอ่ะมันไม่ได้เก่า
I will burn this world to
ปกติโมเดล normal อันอื่นมันแบบ เออมันอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ชอบ emote เลยอ่ะมันเล็กไปอ่ะ เวลากดมาแล้วมันไม่ชิน
ป๊อปปี้มันเคย ป๊อปปี้มันเคยรีเมคมารอบนึงนะ
เออ
อืม
I'm gonna drag you down to
อ๋อ เวลากดมาแล้วมันไม่ชินอ่ะมันไม่สะใจเลยอ่ะแล้วเป็น emote แล้วมันก็
I'll take that as a compliment.
<laughs> โอเค มีการบอกป่าเราระวังไว้ด้วย
เนาะ
ระวังอะไรอะ ต้องระวังอะไรอะในเมื่อมันป่าสองตัว มันแบบ ถ้ามันคิดจะมาก็คือมาแหละ
เขาอาจจะไม่ได้คุยกันก็ได้นะ แต่ปักหัวไว้ให้แล้วกัน จะได้ไม่โดนเวท
อืม
ถ้าเกิดมันแก๊งแบบ ไม่ฟาร์มนี่คือสมองบวมแล้วนะเจอรีเอ้ยเจอไอเนี่ยยี
คนจริง หึที่ไหน
เคยเจอยีมันแบบ
มันแบบ
แก๊ง แบบไม่ฟาร์มสมองบวม
อ๋อ
เจอยีสมองบวม อ๋อ
True strength.
แบบเวลามันกระโดดมาสไลด์มาก็กด
หึ
W
ใช่ W มันจะกันสไลด์ได้ กันโดดกันได้ทุกอย่างที่เป็น ability เอ ability ที่มี mobility mobility movement
กันน็อกเทิร์น ลิซินลิซินลิซิน <laughs> หน้าแหกไปหนึ่งดอก <laughs>
ถอยมาครับ
ลิซินลงนะ
โอเค สรุปว่าทีมนู้นแย่งกันฟาร์มใช่ไหม
ใช่แหละมั้ง โหโล่แรงมากพาสซีฟ
อืม ทีมเราบวกกันเดือดมากเลย มีฟินน็อกเทิร์น โอ้ย first blood แล้ว ก็แง่แล้วนะ
เกือบได้ first แล้วแต่มันมันแฟด อ้าวเฮ้ยเออ
จี พี เทเล
ไม่ไม่ไม่มัน ulti ปะแกงแพงอยู่นี่เลย
อันเตีย โอเค
เลยหกแล้วด้วย แกได้คิวมาได้ยังไงนะฮะ โอ้ยมันกินส้ม โอ้ยมันกินส้ม
<laughs>
โอ้ย ได้ได้กรอบเผาละ
กินส้มล้างซีซี ตำนานจริงแข็งแทง จริงๆพี่ก็ฝึกอยู่นะช่วงเนี้ย
ทะลุผ่านหน้าไปเลยแม่งเอ้ย
อืมก็จะ เฮ้ย อ๋อ ลืมไปว่า red buff หมดไปแล้ว ก็เลยไม่ติด slow ใช่ไหม โอ้ยแย่จริง
ไอ้น่ะนะ ไอ้น่ะ
Harmony isn't the answer. It's the
เลนมันดัน
อืมยังไม่ได้กลับบ้านไปเอาของเลยเว้ย นั่นมันแกงแพงจริง
อ่า
ทำไมกันนะทำไมถึงสไลด์ใส่ถังไม่ได้กันนะเอ
My thirst for
ฮะ
unquenchable.
พี่กดสไลด์ใส่ถังรัวๆเลยเมื่อกี้
เอาจบแล้ว <laughs>
โอ้ย
The light does not save.
ให้กลับบ้านไปออกของก่อนไหมล่ะ
เลือดมันร้อนนะ
อืม จะเอาจะเอาอย่างเดียวเลย แต่ตัวแรกก็ไม่มา contest กันเลย
<laughs> สงสารจินว่ะจินนั่นอยู่คนเดียว จินบอกเปลี่ยวเหลือเกินบอกเปลี่ยวใจ
เปรียวใช่
เหงาหงอย อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
เพราะนักเทิร์นอยู่บน
เอ๊ะ เอ๊ะยังไงน่ะ เอ๊ะได้นะอยู่บนก็เสียล่างนะครับ
อุ้ย สามตัวเลยเหรอ เอาตัวพุ่งสองตัวไปเอาป๊อปปี้ตัวเดียวอันนี้คิดดีแล้วใช่ไหม
โอ้กล้าขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ <laughs> เออ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไป อ่ะแล้วยาสโอมาทำอะไรบ้านเราวะเนี่ย
เออ
ทิ้ง ตายเหรอ
ได้สองครับ
โอเคดีละ เหลือ จี พี ตัวเดียวใช่ไหม
From the ashes rises
กล้ามารุมน้องสาวกูงั้นเหรอ มึงกล้ากันขนาดนี้เลยเหรอ หืม
โอ้โหนาย
มึงกล้าทำลายน้องสาวกูเหรอ ฮะ ฮะ
เออ แบบ เสียสาม จะเอาป๊อปปี้ตัวเดียวเฮ้อนายคิดผิดแล้วล่ะ
The light cannot hold
บอกเลยว่าเราเนี่ย
I will not be restrained.
โอพีมาก เราไม่เหมือนครั้งแรกแล้วเรา
มีการพัฒนา
ใช่
จ้า
นั่นแหละ
จ้า
โอ้หล่อเท่จริงๆเลย
เก่งจ้ะ
ออกอะไรออก มันไม่มีเวทนี่ต้องออกอะไรวะ ออกสปิริตวิเศษก็ไม่ต้อง เดดแมนเพลทละกัน
โอ้ยโอ้โห อื้อหือ เมื่อกี้นี้กำลังจะคอมโบแบบสวยๆสักหนึ่งหนึ่ง หนึ่งบทเพลง โดโมลิงกะแตง
Laws bind lesser beings.
เอ้ย มันกันไม่ได้แล้วเนี่ยเออไม่เป็นไร
จริง ไม่นะ
ออกอะไรอ่ะ ออก เดด
เอ้ยแทงไม่โดนเลย
มี teleport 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 tele จะทำอะไรไม่
เรียบร้อยแล้วสินะ เหลือยาสุโอะตัวเดียวเอง
อย่าอย่า นายจะทำอะไรรักเรา ฝันไปเถอะ
หนีไวจังวะ
เอ้ยเอ้ย
อ๋อมันจินนี่มา
นายยิงเราเขาไม่เข้าหรอนะ แต่เลย
อืม
A firestorm is coming.
เจ็ดหนึ่งสี่ กับการเล่นป่า อ่ะแล้วนี่อะไรเนี่ย
เออ แล้วเธอเสือก
Follow and lose yourself.
โหดจังวะ
นี่ โอ้รัก <laughs> รัก easy เลย นี่ นี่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  นี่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 
<laughs>
จะทำอะไร
ว่าแต่ทำไมมันมีประเด็นอยู่แค่เลนเดียวเองนะ
ทำอะไรทำอะไรรักเราทำอะไรรักเอ้ยไม่ใช่รักไม่หรอ เอ้ยอ่าได้นะ นายคิดผิดแล้วอ่านายจะทำอะไร ผ่อนไปเถอะแอะ
น็อกเทิร์นเรียกจากการล่าง การล่างกลางแตกแค่นั้นเอง เอ้า เฮ้ย ตายสิรัก
เสีย เออ
ถังยังไม่ทันได้ตีเลยตายซะแล้วแกงแทง
<laughs> น่าองอนจริงเลยเลือดจะหมด
เฮ้ย มีคนพยายามจะยิง เอ๊ะ อุ้ยเอสเลียว
เอ้ยทุกคนเสียสละให้เอสเรียวรอดเอสเรียวอ้าเอสเรียวต้องรอด
เอสเลียวยังไงครับ ทำไมอังทำไมอังเคนทิปก่อนเขาจะยิงอีกโอ้ตายแล้ว เอสเลียวสเต็ปไหนเนี่ยฮะเอสเลียวบ้านนา เฮ้ย เยสแค่
อ่า
เยสแค่
อ่ามายิงด้วยไม่ได้วิ่ง <laughs> หล่อเท่จริงเลย โอ๊ยไม่เห็น
ต่อให้วิ่งก็วิ่งไม่ทัน
เอาอุตส่าห์เสียสละเพื่อจะ เพื่อจะให้ จะให้เอดีรอดแต่เอดีมัน เฮ้อไปหมดเลย
อ้าวสวัสดี อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ยนี่มายืนตี
ไอ้ป่าสองตัวทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้เดี๋ยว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 เกินไปเกินไปเอื่อย โคตรเยอะเลย
นายกล้าขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอนายเอาสี่ตัวมารุมพี่เรา
ไอ้ดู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 พิงดูพิงดูเอาแล้ว ไถยังไง ซื้อ สับไหมเออโอเคเออ
เออนี่
ลองอย่างนี้ ลองอย่างนี้ถึงจะสมกับทีมของฉัน ทำไม แหมไอช็อตหน้าสิวหน้าขวานนี่ดึงได้ตลอดไอช็อตแบบนี้มันทำไมมันดึงไม่ได้วะ เอสเรียว เอ้ยโอเค
ยังไงยังไงยังไง เอ้ย
เฮ้ย เห็นเหยื่ออารมณ์ เห็นเหยื่ออารมณ์แวบๆมันหนีไวกันจังว่าทีมมันเนี่ยฮะ
<laughs> ตาเอ๋ อาตาเอ๋
โอ้แม่เจ้า
Chaos flows in all directions.
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมรัก toxic ปานนั้นล่ะ ไปอยู่เพื่อน
Darkness is
อีรู้ตัวอีกแข็งแรง
humbles.
เฮ้ย ติ๊กอะไรกัน
โอ้ยโอ้ย
หวัดดีจิน หวัดดีจิน
เอ้ยเอ้ยทำไรทำไร อ้าว
เรารู้ใครๆก็ชอบยาสึโอะ ใครๆก็ชอบมะเร็งกันใช่ไหมล่ะ โอ้โห
โอ้ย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 
ติ๊กไหลกัน
เอ้ย
อือฮึ ดับไฟวะ เอานอกเทินแต่ จะพิงจะออกยังไงกันนะ โอ้โหเอสเรียวโดนไล่กระทืบ
เอ้ยได้ปะ
เอสเรียวโดนไล่กระทืบ เอสเรียว ไอ้นุ่ม ไม่นะ หมาไม่มีอีก
เอสเรียวกดอีทัน
ถ้าเมื่อกี้มีหมาน่าจะตามแกงแทงได้อยู่
Deny your darkness.
ติ๊กไหลครับ
ออกออกอันนี้มาลุมรับตีนให้เพื่อน
โอ้ยโอ้โหโดนเตะ
มาแล้ว
ว่าเขาเตะผมเออ
เออ นายจะทำอะไรเหรอ
ทิ้งติดได้ปะ
เออไม่มีอันติ
เอา
สิบวิ
ต้องทำขนาดนี้ไหม โอ้โหรักทำไมมัน อะไรอย่างนี้ครับเนี่ยฮะ
<laughs> โดน report สักทีเหอะ
toxic toxic นะเรา มา โอเคโอ้โหเอ็ดบัว ไปครับคนแบบนี้นะฮะอย่าให้มีที่ยืนในสังคม ด่าทอด้วยคำด่าทอด้วยวาจาหยาบคายใช้ในคำโจมตี
อ่าเบาได้เบา
ครับผม แต่ไม่ติดเชิงแล้วกับเลยสามข้อหา